ท่านประธานสภาที่กรเดือนสีโทคิดว่าจะคว้าแชมป์อาชักกระเยอะปีนี้ได้หรือไม่ ได้ครับ ประกาศนะครับท่านใดที่ถือแผงลอตเตอรี่ไว้นะครับ สามสองหนึ่ง
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
ชนะก็จะเป็นแชมป์นะครับ
เอาเปลี่ยนทางครับเปลี่ยนทาง นักกีฬาเปลี่ยนทางครับ
อ๋อ อัดฉีดมาแล้วอัดฉีดมาแล้วกับตะชนะสองร้อย สองร้อยบาทนะครับถ้าชนะได้เป็นแชมป์สองร้อย โอ้อัดฉีดกันเอง
ถ้าทีมนี้ชนะก็ชนะไปเลยครับ
เอาชุดเดิมนักกีฬาชุดเดิมนักกีฬาชุดเดิม ไม่ได้ให้เปลี่ยนตัวเด้อนักกีฬานั่นน่ะ
เอากองเชียร์ครับกองเชียร์
ขยับออกก่อน ขยับ เอาเป็นว่า ฟังฟังฟังกติกาก่อนครับ กติกานะครับ ฟังกติกา โอ้ย ปฏิเถียงกันแหมว่าฟัง รอบนี้ฟังนะครับรอบนี้ ถ้าเมื่อกี้ฝ่ายไหนชนะทางนี้ชนะ ถ้าชนะอีก แปลว่าได้แชมป์ต่อหนึ่ง พอรอบชิงชนะเลิศเปลี่ยนตัวได้
เอานะครับถ้ามีถ้ามียกสามอนุญาตให้เปลี่ยนตัวเอายกนี้ห้ามเปลี่ยน
สีน้ำเงินเราจะซื้อจาก
นักกีฬาพร้อม
เอาดีไม่ดีมียกสามไหมดีไม่ดี
เอาเอาเอา เอา เอา
เอาเสร็จแล้วนะครับนักกีฬา